บทที่เก้า ด้วยรู้ว่าคุณหญิงมารดายังคงให้การต้อนรับมารตีพี่สาวของเธอในห้องรับแขกในฐานะแขกทั่วไปไม่ใช่ผู้สนิทชิดเชื้อของครอบครัว ดังนั้นแสนสวงจึงตรงไปยังห้องรับแขกซึ่งก็พบว่ามารตีมารีนาสนทนาอยู่กับพี่สาวคนรองของเขา มาแล้วเหรอจ๊ะพระเอกรู้ไหมว่านางเอกเขามาคอยอยู่ตั้งนานแล้วปิดโทรศัพท์มือถือหรือพี่ถึงติดต่อไม่ได้ คุณกลางเย้าน้องชายกับมารตีพร้อมกับถาม แสนสวงยิ้มให้มารตีกับมารีนาแล้วจึงตอบคำถามของพี่สาว หลังจากทรุดตัวลงนั่งบนโซฟาตัวที่อยู่ใกล้มารตี ครับผมรู้สึกมึนหัวเลยไม่อยากพูดโทรศัพท์ขณะที่ขับรถเดี๋ยวจะอันตราย สวงเป็นอะไรไปคะตัวร้อนหรือเปล่า ถามอย่างห่วงใยพร้อมกับเอื้อมมือมาแตะตามหน้าผากและแก้มของแสนสวงซึ่งทำให้ชื่นสวงกับมารีนาสบตากันอย่างพึงพอใจ ไม่เห็นร้อนนี่คะ ผมมึนหัวไม่ใช่ตัวร้อนตอบยิ้มยิ้ม ฮันนี่มารอสวงอยู่เพื่อจะชวนไปดูหนัง บอกให้เขารู้จุดประสงค์ เอาไว้วันอื่นดีกว่าวันนี้ผมอยากพักผ่อน แต่วันนี้ฉายเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ มาลาตีพูดเหมือนจะให้แสนสวงไปกับเธอตามต้องการ งั้นฮันนี่ก็ชวนพี่กลางไปกับคุณรีนาไป แสนสวงแนะนำเป็นการบอกให้รู้ว่าเขาไม่เปลี่ยนใจ เดี๋ยวพี่กลางมีนัดค่ะพี่รีน่าก็จะไปดูกับเพื่อนแล้ว มาลาตีคงพูดเหมือนจะให้แสนสวงไปกับเธอให้ได้ คราวนี้ชื่นสวงมองหน้าบรตีเหมือนจะปรามเนื่องจากเธอรู้นิสัยของน้องชายดีว่าเป็นอย่างไร ทั้งๆที่เขาบอกว่ามึนศีรษะมารตีก็ไม่ควรจะเซาซีเขาให้ทำตามความต้องการของเธอ แต่มารตีไม่สนใจคงพูดต่อไปว่า นี่ฮันนี่อุตส่าห์รอดูพร้อมสวง ความจริงไม่จำเป็นเมื่อฮันนี่อยากดูก็ไปดูก่อนก็ได้ช่วงนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าผมไม่ค่อยว่าง พี่ว่าฮันนี่ลองโทรไปชวนเพื่อนสิ บังเอิญพี่มีธุระเลยไปดูด้วยไม่ได้หรือไม่ก็ชวนรีน่าไปดูอีกรอบถ้าอยากดูจริงๆ คนกลางต้องตัดบทเมื่อเห็นแววตาที่อยู่เบื้องหลังแว่นของน้องชาย ตกลงพี่ดูอีกรอบก็ได้ มารีนาดูเหมือนจะอ่านคำพูดของเพื่อนรักออกจึงบอกน้องสาวเช่นนั้น งั้นเรารีบกลับ งั้นเรารีบไปกันก็แล้วกันค่ะเดี๋ยวจะไม่ทันรอบบ่ายสี่โมง มาลาตีคล้อยตามพี่สาวอย่างน้อยใจแสนสวงแต่เขาไม่สนใจ ตกลงออกไปพร้อมพี่ก็แล้วกัน คุณกลางเอ่ยชวนให้ออกไปพร้อมกัน ด้วยเกรงว่าหากอยู่นานกว่านี้ มารตีอาจทำให้น้องชายไม่พอใจ เบื่อหน่ายมากขึ้น ในที่สุดมารตีกับมารินาก็อำลากลับ ส่วนคุณกลางได้ขับรถของเธอออกไปจากบุษราคัมพร้อมกับรถสองพี่น้อง แสนสวงเดินออกมาส่งมารตีอย่างเสียไม่ได้ พอเธอเดินไปขึ้นรถ เขาก็กลับเข้าไปในตึกโดยไม่พูดอะไรด้วย จากนั้นเดินไปยังห้องพักผ่อน ด้วยรู้ว่าคุณหญิงมารดากับพี่สาวคนโตจะต้องอยู่ที่นั่น อ้าว เล็กอยู่หรอกเหรอ พี่นึกว่าออกไปดูหนัง เห็นมารอกันอยู่เกือบชั่วโมง ผมมึนหัว ขี้เกียจไปดู ตอบพร้อมกับทรุดตัวลงนั่งข้างคุณหญิงมารดา มึนหัวก็พักผ่อนเสีย ว่าแต่เล็กกินอะไรมาหรือยัง เดี๋ยวกินพร้อมพี่แล้วคุณแม่ไหม แม่ปริมทำขนมปั้นสิบมาให้ เล็กชอบเหมือนกันนี่ พี่สาวเอ่ยชวน ทานก็ได้ครับ เพราะไม่ได้ทานมานานแล้ว รับคำชวนของพี่สาว งั้นเดี๋ยวพอกินของว่างแล้ว เล็กก็ควรกินยาเสีย แล้วก็นอนพักผ่อน คุณหญิงมารดาบอก จากนั้นก็ไปรับประทานอาหารว่างกันที่เรือนกระจก พอสาวใช้ยกจานขนมปั้นสิบมาตั้งโต๊ะ แสนสวงก็นึกถึงคนที่นำมาให้ พอจะรู้ว่าปัญญาเคืองเขาที่ถามว่า เท่าที่เธอไม่นำไปให้คุณหญิงมารดากับพี่สาวเขาด้วยตนเอง ไม่ใช่ว่ากลัวอะไรหรือ เยตาโตแกล้งยั่วเข้าหน่อย ก็เคืองแล้ว จัดแจงบอกว่าไม่เห็นมีอะไรน่ากลัว เพราะกลัวจะเสียฟอร์มคนเก่ง อารมณ์ขุ่นมัวของแสนสวงค่อยดีขึ้น เมื่อนึกไปถึงดวงตากลมโตที่เป็นประกายวาววับของปัญญา เด็กสาวคนโปรดของคุณหญิงมารดากับพี่สาวคนโตของเขา ด้วยเหตุนี้ต่อมาเขาจึงสนทนาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ขนมปั้นสิบนี่คงฝีมือของแม่ปรางกับแม่ปริม แสนสวงเดา จ้ะ สองคนพี่น้องนี่เขามีฝีมือทางทำขนมและกับข้าว ถึงได้ทำขนมส่งเลี้ยงลูกหลานกันมาจนโต คุณหญิงเสริมอย่างชื่นชม แต่ยายโป้งผงผาง คนโปรดของแม่กับพี่ใหญ่ คงทำอะไรเกี่ยวกับพวกนี้ไม่เป็น แต่เรื่องชกต่อยได้ข่าวว่าเก่งมาตั้งแต่เด็ก เพราะลุงเขยเป็นนักมวยเก่า แสนสูงแสนสวงพูดปนเสียงหัวเราะ เล็กรู้มาจากไหน พี่สาวถาม ผมรู้มาจากนายจร เห็นว่านายจรสนิทกับนายอาจ บอกตามตรง ยายโป้งไม่ได้เก่งเพียงแค่นั้นหรอก ช่วยแม่กับป้าทำขนมก็ได้ คุณใหญ่ทวง ครั้นเห็นน้องชายหัวเราะอย่างขบขัน ก็พูดว่า อีกหน่อยเล็กจะรู้เอง ว่ายายโป้งแกไม่ได้เก่งเฉพาะเถียง ทะเลาะกับคน และไม่ได้กลัวใครเท่านั้น ขวางน้องชาย เมื่อเข้าใจว่ามีอคติกับปัญญา ไม่มากก็น้อย เกี่ยวกับเรื่องมาลาตี พอขับรถพ้นจากบ้านบุษราคำ มารีนาก็พูดเป็นเชิงเตือน และตำหนิน้องสาวทันที เมื่อกี้พี่ว่าฮันนี่ทำอะไรไม่น่ารักเลย ตอนที่แสดงความห่วงใยคุณสวงน่ะ ดีแล้ว แต่ที่พยายามจะให้เขาพาฮันนี่ไปดูหนังสิ มันไม่เหมาะ ทั้งๆที่เขาบอกว่าเขามึนศีรษะ ก็ฮันนี่น้อยใจนี่คะ ระยะนี้รู้สึกว่าสวงจะไม่มีเวลาให้ฮันนี่เลย จนฮันนี่ชักสงสัยว่าเขาไปมีใครอีกหรือเปล่า พูดอย่างน้อยใจ มีเหตุผลหน่อยสิ กลางก็บอกแล้วว่าช่วงเนี้ยคุณสวงเขายุ่งกับงาน อีกหน่อยพอเป็นอาจารย์สอนหนังสือแล้ว เวลาของเขาก็จะต้องมีน้อยลง ฮันนี่จะต้องหัดเข้าใจ ไม่ใช่เอาแต่ใจตัวเอง งั้นอีกหน่อยสวงคงไม่มีเวลาพาฮันนี่ไปไหนสิคะ ถามพี่สาวอย่างหงุดหงิด อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ ฮันนี่ต้องอดทน หากต้องการเอาชนะคุณสวง เฮ้อ ทีพี่รีน่ากับพี่พิภพไม่เห็นมีปัญหาอะไร ยกตัวอย่างพี่สาวกับคนรักใหม่ โอ้ย เรื่องของพี่กับพิภพน่ะ อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับกับฮันนี่กับคุณสวงเลย พิภพน่ะ มีอะไรเทียบกับคุณสวงได้ เขาจึงต้องเอาใจพี่ แต่อย่างคุณสวง ฮันนี่ต้องเอาใจเขา เอาใจให้มากๆ ด้วยเพราะหากพลาดจากเขาแล้ว ยากที่ฮันนี่จะพบใครดีเทียบเท่าเขา มารีนาพยายามชี้แจงให้น้องสาวเห็นว่าพิภพกับแสนสวงนั้นแตกต่างกัน พร้อมกันก็เปิดเผยให้รู้ว่า พี่ก็คบหากับพิภพไปอย่างนั้นเอง จนกว่าจะโชคดีอย่างฮันนี่ที่พบคุณสวง แต่ไม่ต้องถึงให้คุณสวงหรอก สักครึ่งหนึ่งก็พอ พี่ถึงเตือนฮันนี่ให้พยายามเกาะคุณสวงให้แน่น อย่าให้หลุดมือเป็นอันขาด ในเมื่อมีกลาง ในเมื่อมีกลางคอยเชียร์อยู่ทั้งคน แต่ฮันนี่ยังคิดว่าลำพังพี่กลางคงไม่ได้ผลเท่าไหร่หรอกค่ะ คุณแม่กับพี่ใหญ่ดูเฉยๆ เย็นชาชอบก้น พูดอย่างไม่ค่อยสบอารมณ์ รู้อย่างนี้ฮันนี่ก็ต้องพยายามเอาชนะให้ได้ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ข้อสำคัญ เท่าที่รู้ คุณสวงรักคุณแม่เขามาก บอกน้องสาวเป็นการย้ำเกี่ยวกับเรื่องที่แสนสวงรักคุณหญิงมารดาของเขามาก ตามที่รู้มาจากชื่นสวง ตั้งแต่เล็กจนโต แสนสวงไม่เคยทำอะไรให้คุณหญิงมารดาผิดหวัง พี่รีน่าจะบอกฮันนี่ว่าฮันนี่จะต้องประจบเอาใจคุณแม่ของแสของสวงด้วยใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่คุณแม่หรอก ควรจะเป็นพี่ใหญ่ด้วย ฮันนี่จะพยายามค่ะ ดีแล้วจ้ะ ฮันนี่แต่งงานกับคุณสวงเมื่อไหร่ จะได้เป็นที่พึ่งของแม่กับพี่ ว่าแต่ยังไงแล้วก็อย่าลืมพี่ก็แล้วกัน มารีน่าพูดครึ่งเล่นครึ่งจริงในตอนท้าย เรื่องอะไรฮันนี่จะลืมแม่ลืมพี่ และเท่าที่ฮันนี่ได้ใกล้ชิดกับสวงก็เพราะพี่รีน่า งั้นขอบใจล่วงหน้า ว่าแต่หนังน่ะจะไปดูหรือเปล่า ไม่ไปค่ะ ไปเดินช้อปปิ้งกันดีกว่า อ้าว พี่สาวอุทาน ฮันนี่เพียงแต่อยากออกไปเที่ยวกับสวงเท่านั้น ไม่ได้อยากดูอะไรนักหนาหรอกค่ะ สารภาพกับพี่สาวตามตรง โธ่เอ้ย ไอเราก็นึกว่าอยากดูเสียหนักหนา ที่แท้ก็อยากจะควงแฟนไปเที่ยว มารีนาหัวเราะขบขันน้องสาว ปายาตเห็นพี่สาวนั่งหน้ามุ่ยอยู่ที่โต๊ะเขียนหนังสือ โดยมีตำราเรียนวางอยู่ตรงหน้า แต่ไม่ได้อ่านก็เรียบเคียงถาม พี่โป้งเป็นอะไรไปหรือเปล่า เห็นหยิบหนังสือมาแต่ไม่ได้อ่าน ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก แต่พอคิดอะไรขึ้นมาแล้วมันหงุดหงิด อารมณ์บ่จอย น้องชายยิ้มยิ้มพลางเดาว่า กลัวมารดาจะมาได้ยิน พี่โป้งหงุดหงิดเพราะคุณแสนสวงใช่ไหม ใช่ คิดแล้วมันเคืองไม่หาย มาถามเรากับเรากลัวแฟนเขา คนอย่างยายงิ้ว เรื่องอะไรจะกลัวให้โง่ ถ้าไม่ใช่ลูกชายของคุณหญิงแล้วก็พี่จะถามออกไปตรงๆเลยว่า คิดว่าพี่กลัวแฟนเขาหรือยายนั่นใหญ่มาจากไหน คนเหมือนกันไม่มีใครกลัวใครหรอก ปัญญายังเคืองแสนสวงไม่หาย บางทีเขาอาจไม่ตั้งใจอย่างที่แม่ว่าก็ได้ ปายาตพยายามให้พี่สาวเข้าใจดังที่มารดากล่าว อารมณ์จะได้ดีขึ้น แต่พี่มั่นใจว่าอิตาคุณสีตาพระเอกของนางงิ้ว ตั้งใจเจตนา ปัญญาพูดอย่างเชื่อมั่นในความคิดของเธอ ทั้งเรียกแสนสวงว่าอิตาคุณสีตาอย่างเคืองๆน้องชายยิ้มอย่างนึกขำพี่สาว พลางเปลี่ยนเป็นเรื่องใหม่ วันนี้พี่โป้งไม่ไปซ้อมรำหรือ ผมไปหยิบเทปมาเปิดเพลงให้ ปายาตเอาใจ ตอนนี้ไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น อยากจะไปเตะต่อยกระสอบทรายเล่นมากกว่า ป้างไปไหม เอ่ยชวนน้องชาย เอ่อ ไปชกเอาเหงื่อสักตั้ง แล้วค่อยอาบน้ำกินข้าว ป้างมีการบ้าน บอกเสียงอ่อย กลัวพี่สาวโกรธเพราะอารมณ์กำลังไม่ดี งั้นก็ตามใจ พี่ไปคนเดียวก็ได้ พูดจบก็ไปเปลี่ยนกางเกงขายาวเป็นขาสั้น สวมนวม ไปเตะต่อยกระสอบทรายข้างหลังบ้าน เมื่อนางปางรู้เข้าก็พูดกับน้องสาวอย่างคันๆ พี่สงสัยว่าโป้งมันเคืองคุณแสนสวงไม่หาย เรื่องที่พูดเป็นเชิงว่ามันกลัวแฟนของเธอ เลยไม่กล้าเอาของไปขึ้นไปให้คุณหญิงกับคุณใหญ่ด้วยตัวเอง มันบอกพี่เหรอ ไม่ต้องบอกหรอก ตอนเนี้ยมันลงมาเตะต่อยกระสอบทรายอย่างเอาเป็นเอาตาย ตอบเสียงปนหัวเราะ เฮ้อ ลูกคนนี้มันช่างเหลือเกิน นางปริมถอนใจเฮือกใหญ่ พูดถึงลูกสาวอย่างอ่อนอกอ่อนใจ ก่อนที่จะพูดต่อไป นี่คงจะเคืองคุณเล็กที่ตอบโต้เธอยังไม่สะใจ ก็เลยไปออกอารมณ์เอากับกระสอบทราย พอออกกำลังกายเหนื่อยแล้ว มันก็หายโมโหเองนั่นแหละ นางปรางออกความเห็น มันอารมณ์ร้อนเหมือนใครกันนะ มันก็ไม่เชิงอารมณ์ร้อนเสียทีเดียว มันเพียงแต่ไม่ยอมแพ้ใคร ถ้าคุณเล็กเธอพูดเป็นเชิงว่ามันกลัวคนอื่น มันคงไม่กระไร นี่พูดคล้ายกับว่ากลัวแฟนของเธอที่เคยมีเรื่องกันจนถึงกับไม่กล้าเอาของขึ้นไปให้คุณหญิงใหญ่ด้วยตนเอง มันก็เลยทนไม่ได้ ถึงแม้คุณเล็กจะไม่ตั้งใจ แต่มันก็คิดว่าตั้งใจ หากจะพูดไปตามเนื้อผ้าแล้ว พี่เป็นโป้งก็อาจคิดเหมือนมันก็ได้ นางปรางออกความเห็นอย่างเข้าใจหลานสาวมากกว่าตำหนิ นางปริมยิ้ม นึกภาพพี่ นึกขำภาพพี่สาว พร้อมทั้งพูดว่า พี่ปางคอยค่อนแต่เรื่องพี่อาจเรื่องโป้ง พี่ปางก็พวกเดียวกับพี่อาจนั่นแหละ โป้งมันทำอะไรไม่ค่อยจะผิด มักจะถูกอยู่เสมอ พี่บอกปิมแล้วไงว่าพูดไปตามเนื้อผ้า โป้งมันมาออกอารมณ์กับกระสอบทราย ก็ยังดีกว่าไปต่อปากต่อคำกับคุณเล็ก ไม่ยอมแพ้ พี่สาวแก้ตัว คงเกรงใจคุณหญิงกับคุณใหญ่ แล้วก็ยังไม่มีโอกาสที่จะตอบโต้กับคุณเล็กได้มากกว่า ที่จะตอบไปแล้วนะสิ เลยเป็นแบบนี้ บุญที่เกิดมาเป็นผู้หญิง ถ้าเป็นผู้ชายยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ป้างน่ะดีไป อย่างไม่ค่อยชอบไปมีเรื่องกับชาวบ้าน อย่างไม่ชอบไปมีเรื่องมีราวกับใคร รักสงบ โป้งมันก็ไม่มีอะไรเสียหาย เดี๋ยวปริมจะว่าพี่เข้าข้างหลาน ฉลาดเรียนเก่ง เข้ากับผู้ใหญ่ก็เรียบร้อยน่ารัก ไปไหนใครก็ชมทั้งนั้น เพียงแต่นิสัยของมันไม่ยอมแพ้ใคร ไม่ให้ใครมาดูถูกเท่านั้น เรื่องผู้ชายพายเรือก็ไม่สุงสิงกับใคร รู้จักวางตัว ไม่เหมือนพวกเด็กรุ่นราวคราวเดียวกัน ทั้งที่มันเป็นเด็กหน้าตาดี นางปรางชี้แจงสรรพคุณของหลานสาวอย่างยืดยาว นางปริมนิ่ง เป็นการยอมรับคำพูดของพี่สาว เนื่องจากหล่อนเองก็แอบภูมิใจลูกสาวเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เงียบๆ ที่ปัญญาไม่เคยทำตัวเหลวไหลให้หนักใจ การเรียนก็ดีมาตลอด ถึง ถึงจนก็รู้จักรักเกียรติ รักศักดิ์ศรีของตัวเอง ไม่ยอมให้ใครมานินทา ดูถูก ทั้งใครจะมาดูถูกเหยียดหยามไม่ได้ ด้วยเหตุนี้ หนุ่มๆในซอยจึงไม่มีใครกล้าข้องแวะกับปัญญา เธอจะทักทายทุกคนที่รู้จักญาติอย่างเพื่อน ปริมเองก็คงจะเห็นด้วยกับพี่ ฉันไม่สบายใจก็แต่เรื่องอารมณ์ร้อน ไม่ยอมแพ้ใครนี่แหละ โดยเฉพาะกับแฟนของคุณเล็ก ยังกลัวว่าเผชิญหน้ากันเมื่อไหร่ ฝ่ายโน้นพูดอะไรมา มันต้องตอบกลับไปไม่มีลดละ พี่รู้ว่าโป้งมันไม่เคยหาเรื่องกับใครก่อน ถ้าฝ่ายโน้นมาพูดอะไร มันก็ย้อนกลับไป ไม่ยอมให้ใครมาเล่นงานมันฝ่ายเดียวหรอก ข้อสำคัญ ผู้หญิงคนนั้นยังไม่ได้เป็นสะใภ้ของคุณหญิง เป็นแค่คนรักของคุณเล็กเท่านั้น ต่อให้เป็นสะใภ้มันก็คงไม่ยอม มันถือว่าไม่ใช่คนใช้อยู่ในบ้านบุษราคัม จะได้ไปยอมศิโรราบให้ ถ้าคุณเล็กแต่งงานกับแฟนเธอเมื่อไหร่ ฉันเห็นจะต้องหยุดใช้โป้งไปที่บุษราคัม ยกเว้นแต่คุณหญิงกับคุณใหญ่จะเอ่ยเจาะจงให้โป้งไปหา นางปริมเตรียมป้องกัน ไม่ต้องการให้ลูกสาวไปมีเรื่องกับมาลาตีอีก หญิงสาวผู้นั้นอยู่ในฐานะลูกสะใภ้ของคุณหญิงชื่อนาไทย เพราะถึงท่านจะเป็นคนยุติธรรมสักเพียงใด ก็คงไม่ชอบใจให้ใครมีไปมีปากเสียงกับสะใภ้ของท่าน โดยเฉพาะปัญญาเป็นคนอื่นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวพันเป็นญาติท่าน ก็คงจะต้องเป็นอย่างนั้น ถึงจะเป็นลูกสะใภ้ของคุณหญิง โป้งมันก็คงไม่ยอมอ่อนให้ มันยอมก็เฉพาะคุณหญิง คุณใหญ่ แล้วก็คุณกลาง วันนี้คุณเล็กเอง มันยังไม่ยอมเอ่ยถึง นางปรางเห็นด้วย เย็นนั้น พอนายอาจกลับมารู้ว่าวันนี้ปัญญาซ้อมชกมวยก็แปลกใจ ด้วยระยะนี้ส่วนใหญ่พอว่างปัญญาก็จะเปิดเทปเพลงฉุยฉายพราหมณ์ซ้อมรำ โป้งมันเกิดอะไรขึ้นมา วันนี้ถึงซ้อมเตะต่อยกระสอบทรายแทนซ้อมรำ อารมณ์มันไม่ค่อยปกติ ก็เลยไประบายกับกระสอบทรายของตะลุงนะสิ ปรางตอบสามี พลางนำน้ำมาให้ดื่ม เกิดอะไรขึ้นล่ะ มันถึงต้องมาระบายกับกระสอบทราย แทนที่จะเล่นงานต้นเหตุ นายอาจจัดแจงสอบถามอย่างห่วงใยปัญญาทันที ขุนใจคุณเล็กกลับมาเพราะตอบโต้ได้ไม่สะใจ นางปรางบอกตามความจริง นายอาจถอนใจเมื่อรู้ว่าเกี่ยวกับคุณเล็กลูกชายคนเดียวของคุณหญิงชื่อนาไทย เรื่องมันเป็นยังไงมายังไง เลียบเคียงถาม นางปรางจึงเล่าเรื่องทั้งหมดที่ได้รู้จากปัญญาให้นายอาจสามีของหล่อนฟัง พร้อมกับออกความเห็นว่า ความจริงคุณเล็กอาจไม่ตั้งใจก็ได้ แต่เมื่อโป้งไม่ถูกกับแฟนของคุณเล็ก ก็เลยคิดว่าคุณเล็กตั้งใจ เรื่องนี้ก็ยังไม่รู้ว่าคุณเล็กตั้งใจหรือว่าไม่ได้ตั้งใจ ตาลุง นางปรางเรียกเป็นการปราม ฉันก็พูดไปตามที่ฉันคิดนั่นแหละยายป้า ไม่ใช่ว่าจะเข้าข้างโป้งมัน นายอาจพูดด้วยสีหน้าเคร่งเครียดกว่าปกติ แล้วก็พูดต่อไปว่า ลงแบบเนี้ย งานแซยิด ไอ้โป้งมันจะไปรำได้เหรอ คงไม่มีอะไรหรอก หากอยู่ต่อหน้าคุณหญิงกับคุณใหญ่ ส่วนคุณกลาง ฉันก็ไม่กล้าหวังอะไร ในเมื่อเธอเป็นเพื่อนกับพี่สาวแฟนของคุณเล็ก ถึงมันไปรำ ฉันก็เป็นห่วงว่ามันจะรำได้ไม่ดีเท่าที่ควร อย่างที่เขาครูเขาชมนะสิยายป้านายอาจเต็มไปด้วยความห่วงใยปัญญา และนึกขวางแสนสวง แต่ก็ไม่กล้าพูด กลัวจะถูกยายป้าของเขาเล่นงาน เรื่องนั้นน่ะ แกอย่าวิตกไปเลย แกไม่รู้จักไอ้โป้งของแกหรือยังไง ยิ่งมีเรื่องอย่างนี้ มันต้องไม่ยอมให้ใครมาค่อน มาดูถูกว่ามันรำไม่สวย ฉันว่ามันจะต้องรำให้ดีที่สุดนะไม่ว่า มีหรือมันจะยอมให้ใครมาค่อนมัน นางปรางพูดอย่างรู้ใจ รู้นิสัยหลานสาวว่าจะต้องไม่ยอมแพ้ให้ใครมาหัวเราะเยาะ นายอาจพยักหน้าหงึกๆอย่างเห็นด้วย จริงของแก ยายป้า จบบทที่เก้า